สวัสดีนะจ๊ะพี่น้องมื้อนี้ยายมองชะแวบมาสวนทุเรียนไร่พารวยจ้ะพี่น้องเป็นสวนทุเรียนภูเขาไฟ ที่อยู่ใกล้บ้านยายมองเนาะ อ่าสวนนี้อยู่บ้านหนองเคืองจ้ะพี่น้อง เจ้าของสวนเพิ่นกะซื้อนี่อุ้ยรวยอีหลีเพราะว่าเพิ่นซื้อหนองรวยจ้ะพี่น้องไร่พารวยรวยอีหลีจ้ะพี่น้องเมืองยายมองสิพาเมืองเนาะสวนนี้บ่ทันได้เก็บจ้ะพี่น้องก่อนก่อนสวนนี้ยายมองไปวังหันเพิ่นกำลังเก็บ ลงเพิ่นกำลังมาเก็บไปส่งจีนจ้ะพี่น้อง สวนนี้ก็สิประมาณวันที่สิบห้าจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายมองสิพามาเมืองเนาะว่างามขนาดใดยายมองมาทุกปีจ้ะพี่น้อง เนี่ย เนี่ยพี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่เลย หลายๆคนก็ถามว่ายายมองเขาโยงทุเรียนเฮ็ดหยัง เขาโยงเวลาลมเวลาฝนมามันสิบ่ได้โต้งเต้งขวัญมันสิบ่ได้หลุดจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายมองสิแพนไปเรื่อยๆให้มึงเด้อ ดกดกเด้อจ้ะพี่น้องพุ่น อันคนเฮ็ดทุเรียนนี่ยายมองได้มาสัมผัสเพิ่นในรอบหลายปีที่ยายมองเฮ็ดคลิปเนาะ เขาเฮ็ดอีหลีอีหลอเด้อจ้ะพี่น้อง กิ่งก็ต้องโยงเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ ต้นเตี้ยๆเด้อจ้ะเดี๋ยวยายมองสิแพนมาให้เมืองต้นเขาเนาะเนี่ย ต้นเตี้ยๆติดดินเลยจ้ะพี่น้อง ในกล่องยายมองคือจังต้นคือจังหน่วยหน่อยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าของจริงนี่หน่วยใหญ่แห้งจ้ะ คุณพี่น้องดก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  อัน ปุ๋ยทุเรียนนี่ที่เขาปลูกอินทรีย์เคมีนี่เขาก็เฮ็ดปุ๋ยอินทรีย์นำเลยจ้ะพี่น้องที่เขาหมักขี้งัวเฮ็ดเนาะ หลังจากนั้นเขาก็สิมีปุ๋ยสูตรเสมอพี่น้อง ปุ๋ยสูตรเสมอยามเขาเอาหน่วยมันก็สิมีปุ๋ยดกปุ๋ยหวานพี่น้อง แล้วเขาก็สิให้ฮอร์โมนทางใบสม่ำเสมอเด้จ้ะพี่น้อง ทุเรียนนี่สิโรคหลายเนาะกว่าสิได้ขาย คือ บ่แม่นเขาเฮ็ดแบบเล่นๆหัวๆคนเฮ็ดสวนทุเรียนนี่ต้องขยันจ้ะพี่น้องยามกลางคืนก็ต้องมา เอาไฟฉายนะมาไต่แยงเมืองแมงสิมีแมงเอียงมากัดต้นมาเจาะมองหันมองนี่บ่พี่น้อง อุ้ยแล้วก็ เขาก็ต้องดูแลเนาะ ดูแล แบบ บ่ให้ต้นน่ะมีเพี้ยต่างๆเนาะเพี้ยไฟไรแดงเพี้ยไก่แจ้เพี้ยนาสารเพี้ยเกล็ดเพี้ยหอยอู้ สารพัดเพี้ยได้จ้ะพี่น้องบ่แม่นธรรมดาได้เฮ็ดสวนทุเรียนนี่ เนี่ย ยายมองกะ พามาเมืองข่าวๆเนาะเพื่อผู้ใดแบบมีทีแล้วก็อยาก มีแรงบันดาลใจ อยากเฮ็ดสวนทุเรียนพี่น้องเนี่ย นี่พี่น้อง เป็นหยังเขาคอยโยง โยงทั้งกิ่งโยงทั้งหน่วยพี่น้อง เพราะว่าเขากั้นกิ่งหากั้นหน่วยหล่นเนาะเวลาฝนเวลาลมมา สวนนี่เพิ่นบอกวันที่สิบห้าลงเพิ่นสิมาเก็บแล้วจ้ะพี่น้อง สวนนี่เพิ่นบ่ได้ขายปลีกจ้ะพี่น้อง เพิ่นส่งลงลงเพิ่นก็เอาส่งจีนจ้ะ เดี๋ยววันที่สิบห้าเพิ่นว่าสวนทุเรียน ทุเรียนแต่ละปีเฮ็ดยาก เพราะว่าปีนี้มันแล้งหลาย นี่พี่น้อง อ่ามองไปสัมผัสสวนอีกสวนก่อนหน้านี่เพิ่นว่า ตอนทุเรียนมีลูกน่ะ เพิ่นให้น้ำทุเรียนน่ะสามเทื่อต่อหนึ่งมื้อพี่น้อง คิดเบิ่งว่ามันแรงขนาดไหน ต้องสู้ขนาดไหนในการให้น้ำเนาะ เพราะว่าทุเรียนมีหน่วยเขาก็ต้องการน้ำเลยจ้ะพี่น้อง คลิปนี้กะซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้ะเพราะว่าสี่นาทีแล้วจ้ะพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบาย